เสียงอ่านหนังสือ ธรรมะกับภัยพิบัติ โลกกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตและความหายนะอย่างใหญ่หลวงนั่นก็คือภัยพิบัติ ทั้งภัยธรรมชาติ และภัยจากเหตุการณ์เลวร้ายที่คุกคามการดำรงชีวิตของมนุษย์ทั่วโลก ไม่ว่าน้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว พายุ สงคราม ลอบวางระเบิด อุบัติเหตุ ฆ่าตัวตาย รวมไปถึงปัญหาปากท้อง เศรษฐกิจฝืดเคือง ล้มละลาย ปิดกิจการล้วนเป็นภัยพิบัติทั้งสิ้น พูดได้ว่านาทีนี้คนที่โชคดีที่สุดก็คือผู้ที่มีชีวิตดำเนินอยู่อย่างปลอดภัยจากภัยพิบัติ นับว่าเฮงที่สุดแล้วในขณะนี้ ถือว่าทำบุญมาดี ที่ไหนเกิดภัยพิบัติที่นั่นต้องมีน้ำตา พลัดพรากไร้ที่อยู่ อดอยากบาดเจ็บพิการและเสียชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตที่สงบจากภัยพิบัติจึงถือว่าโชคดียิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เสียอีก ได้รับโชคลาภไม่สู้ได้รับความปลอดภัย สูญเสียทรัพย์สินไม่เท่าสูญเสียชีวิต เมื่อใดที่คนเราเอาใจออกห่างจากธรรมะอันได้แก่ ความกตัญญู เมตตาธรรม จริยธรรม มโนธรรม อันเป็นคุณธรรมประจำใจของมนุษย์ผู้ประเสริฐ แต่กลับกลายเป็นใจสกปรก ใจขยะ ใจดำอำมหิต เมื่อนั้นธรรมชาติก็จะมากวาดล้าง โดยอาศัยภัยพิบัติ นี่เป็นสัญญาณเตือนให้มนุษย์หันหน้าเข้าหาธรรมะ และเป็นภารกิจเร่งด่วนที่จะปลูกฝังผู้คนให้ปฏิบัติธรรม เพราะธรรมะเท่านั้นที่จะกอบกู้โลกให้พ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ ดังพระวจนะของพระพุทธจี้กงที่เมตตาประทานไว้ว่า บัดนี้ผู้บำเพ็ญธรรมสมควรทุ่มเท ออกแรงรีบเร่งปฏิบัติบำเพ็ญ ศิษย์ทั้งหลายต้องเร่งฝีเท้าอย่าได้เฉื่อยชาอีกต่อไป สามารถทำได้เท่าไหร่ ให้รีบทำ พระโอวาท พระอนุตตรธรรมมารดาเจ้า ชะตาฟ้าดำเนินถึงปลายยุค เพศภัยทุกข์ลำบากทั่วหัวระแหง ก้าวก้าวภัยใครรอดพ้นความรุนแรง ทำนาวาแล่นช่วยชาวโลกโดยทั่วกัน ขอเตือนลูกพุทธบุตรเดิมน้อมบำเพ็ญ รู้กำหนดเกณฑ์เจตนาฟ้าเป็นปราชญ์ได้ กับสุดท้ายเกิดคู่กันทำกับภัย เปลี่ยนหญิงชายทั้งฟ้าดินสิ้นยุคกาล หากบัดนี้ไม่มีภัยลงเก็บกวาด จะไม่เหลือปราชญ์สักคนเห็นเป็นแก่นสาร จึงให้เกิดน้ำไฟมารอนราน แปดภัยผลาญพร้อมทำลายภัยสงคราม กำหนด9981ภัยกระจายทั่วโลก ส่งรากศพพญามารห้ามาก่อเรื่อง หมื่นพันวิธีเก็บคนชั่วอยู่เนืองๆดินฟ้าเสื่อมครบกำหนดหมดสิ้นชะตาการ อีกเพราะเหตุคนก่อกรรมคร่ำอาฆาตถึงโอกาสสงบบัญชี60,000 ปีแล้วยกกับหินชั่วกับดีถึงทีแบ่งแนวแม่เห็นแล้วเลือดน้ำตาพาพลั่งพลูประตูนรกเปิดปลดปล่อยผีทวงหนี้ชีวิต มืดสนิทหน้าสถานวิญญาณวาบวูบใช้หนี้กรรมหนี้เงินทองเคยพันผูกโลกจะถูกลมมหันต์สูบถอนรากถอนโคน ชำระหนี้ทั้งสามโลกเปลี่ยนแกนกลาง แม้ร่างกายจะแกร่งเป็นเช่นเหล็กไหลไม่พ้นไฟประไลการรอดไปได้กำหนดภัยแม่สั่งความแต่น้ำตาเป็นเลือดนอง ตาย7 ส่วนอีก3 ส่วนทุกมหันต์กระดูกถมกันเลือดท่วมใหญ่เป็นสายน้ำลืมหลักอริยะโลกีจิตคิดใฝ่ต่ำก้าวก้าวนำมหันตภัยนรกหมกเศษวิญญาณ อยากจะรอดภัยพิบัติเร่งสร้างบุญพระจะหนุนให้ลูกสำราญตามบัญชาแม่คนตื่นใจตามแม่กลับนิพพานแท้ไม่ตื่นแน่เจอภัยพิบัติขังในโลกัน มิอดใจทำลายหยกหมกกับหินจึงตัดสินหย่อนสายทองล่องเรือกู้ทุกหนทางหมื่นพันสายไม่ชุบชูชีวิตอยู่หนทางเดียวคือขอรับธรรม หวังว่าพุทธบุตรจะทำจริงให้รู้แจ้งในญาณตนแล้วจงพากันคืนกลับยังดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ตื่นตัวได้รับเพียรกลับบ้านนิพพาน ภัยพิบัติคือภัยที่รุนแรงหรือเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อบุคคลเดียวหรือต่อผู้คนเป็นจำนวนมากไม่ว่าที่ใดที่เกิดภัยพิบัติย่อมนำมาซึ่งความเสียทั้งทรัพย์สินสิ่งของและผู้คนอย่างแสนสาหัส สร้างความลำบากในการดำเนินชีวิตเช่นบาดเจ็บไร้ที่อยู่ขาดที่ทำกินพิการ ภัยพิบัติอาศัยธรรมชาติเกิดขึ้นเช่นแผ่นดินไหว น้ำท่วมคลื่นสึนามิพายุภัยแล้งภัยหนาวหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์เช่นการก่อการร้ายก่อสงครามการข่มขืนปล้นฆ่า ไม่มีใครอยากให้เกิดภัยพิบัติแต่ภัยพิบัติก็เกิดขึ้นและมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน ปรากฏการณ์ของภัยพิบัติภัยที่มีรูปลักษณ์กับภัยที่ไร้รูปลักษณ์ พระโอวาทพระพุทธจี้กงเพศภัยเกิดจากความประมาทโรคภัยเกิดจากความไม่ระวังที่สุดแห่งมหันตภัยคือความตายที่สุดแห่งวาสนาก็คือการมีชีวิตอยู่ ทำผิดต่อหลักธรรมฟ้าจะประสบภัยคล้อยตามเจตนาฟ้าจักสำเร็จผลบำเพ็ญบุญผลบุญตอบสนองเลวทรามต่ำช้าหนีไม่พ้นภัยพิบัติ ภัยพิบัติที่มีรูปลักษณ์ หากกล่าวถึงภัยพิบัติที่มีรูปลักษณ์ นั่นก็คือสิ่งที่พวกเจ้าสามารถมองเห็น ได้ยิน ได้ฟังในโลกมนุษย์ที่อาศัยอยู่นี้ ปัจจุบันโลกกำลังขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ เป็นเพราะธรรมชาติถูกทำลายลงอย่างมาก สภาพของโลกตอนนี้ก็เหมือนกับคนชรา ยิ่งนับวันก็จะยิ่งเสื่อมถอยลงทุกที มาดูกันว่าภัยพิบัติมีอะไรบ้าง ภัยจากดินฟ้า ยิ่งมาก็ยิ่งมาก เช่นแผ่นดินไหว พายุ น้ำท่วม ไฟไหม้และโรคระบาดต่างๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน มหันตภัยเกิดขึ้นแล้วทั่วโลกทุกหัวระแหง ถึงแม้ปัจจุบันเทคโนโลยีจะเจริญก้าวหน้า วงการแพทย์ก็มีเครื่องมือที่ทันสมัย แต่ภัยพิบัติและโรคภัยต่างๆกลับเพิ่มขึ้น ไม่มีทางบรรเทาเบาบางได้เลย นักวิทยาศาสตร์และนักอนุรักษ์ธรรมชาติบอกว่าโลกของเราตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตแล้ว 1. ทั่วโลกกำลังประสบมหันตภัยใกล้ตัว เมื่อมนุษย์มีการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ทำให้เกิดความแปรปรวนของธรรมชาติ โลกร้อนและอากาศเป็นพิษมากขึ้น 2. ธรรมชาติถูกทำลายอย่างหนัก อากาศและน้ำเป็นพิษทำให้สิ่งบริโภคและพืชผลการเกษตรมีสารพิษตกค้าง ป่าไม้แม่น้ำลำธาร ห้วยหนองคลองบึง ทะเลสาบต่างๆที่เป็นต้นน้ำถูกคุกคามด้วยมลภาวะทางอากาศ แผ่นดินถูกขุดเจาะ ใต้พื้นโลกเป็นโพรงทำให้ดินพังทลาย 3. ชั้นบรรยากาศถูกทำลาย ทำให้สารกัมมันตภาพรังสีจากแสงแดด รังสีอินฟราเรด รังสีอัลตราไวโอเลต ส่องลงมายังพื้นผิวโลกโดยตรง เป็นเหตุให้มนุษย์นับวันเป็นมะเร็งผิวหนังมากขึ้น ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้น เป็นเหตุให้น้ำแข็งขั้วโลกเหนือและใต้กำลังละลาย โลกจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งในวันข้างหน้า และเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของผิวโลก 4. จำนวนประชากรโลกเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติของโลกกล่อยหลอลงทุกวัน นี่คือสาเหตุที่ทำให้โลกเข้าสู่ยุคแร้นแค้น 5. ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่หยุดทำลายธรรมชาติ อากาศ น้ำ พื้นดิน แร่ธาตุ ป่าไม้ และเหมืองแร่ ทรัพยากรเหล่านี้นับวันจะหมดสิ้นไปจากโลก ดังนั้นบรรดานักวิทยาศาสตร์ได้เรียกร้องให้คนทั่วโลกช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เจ้าทั้งหลายพึงรู้ไว้ หากกล่าวถึงทางรอดของโลกโดยรวมแล้ว สภาวะจิตใจภายในของคนกับสภาวะสิ่งแวดล้อมของโลกล้วนสัมพันธ์กัน และไม่อาจแยกจากกันได้ ฉะนั้นแล้วขอให้เจ้าทั้งหลายอนุรักษ์จิตญาณให้ดีเสียก่อน สภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมโลกจึงจะไปได้สวย อนุรักษ์จิตวิญญาณก็คือการบำเพ็ญจิตหล่อเลี้ยงญาณของตน อีกทั้งขจัดโลภโกรธหลง สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นคว้ามาทั้งสิ้น ไม่ใช่อาจารย์พูดเรื่อยเปื่อยเท่านี้ก็พอที่จะพิสูจน์แล้วว่า โลกเราขณะนี้ได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ยุคสุดท้าย ยุคนี้เรียกว่าภัยพิบัติยุคสุดท้าย และยังเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่จะฉุดช่วยดวงวิญญาณทั้งหลายกลับคืนสู่เบื้องบน ภัยพิบัติที่ไร้รูปลักษณ์ ภัยพิบัติทั้งหลายมีมูลเหตุมาจากความไม่รู้ อวิชชา หรือรู้ไม่เท่าทัน ขาดปัญญา อันเป็นผลกรรมที่สั่งสมมาจากอดีตชาติ บาปกรรมทั้งหลายที่เคยก่อร่วมกันบัดนี้ได้มาบรรจบกันจนกระทั่งกลายเป็นภัยพิบัติ ภัยพิบัติปลายยุคนี้มีความหมายอีกอย่างคือ ยุคแห่งการกวาดล้าง คิดบัญชีทวงหนี้กรรม สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยสร้างกรรมไว้แต่อดีตชาติ บัดนี้บัญชีกรรมทั้งหลายจะถูกสะสางตามทวงหนี้กันครั้งใหญ่ในยุคนี้ ด้วยเหตุนี้เมื่อนาทีแห่งการทวงหนี้กรรมมาถึง เวไนยทั้งหลายจึงตั้งตัวไม่ติด มันรวดเร็วปานสายฟ้า ดังคำโบราณว่ากรรมตามทันในชาตินี้ ดังนั้นเจ้าทั้งหลายไม่เพียงแต่มีกรรมร่วม ยังมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาด้วย นี่แหละคือภัยพิบัติที่ไร้รูปลักษณ์ เหตุแห่งภัยพิบัติ พระโอวาทเง็กเซียนฮ่องเต้ กล่าวโทษฟ้าดินนำมาซึ่งภัยพิบัติ ผิดทำนองครองธรรมนำมาซึ่งภัยพิบัติ ไม่กตัญญูต่อพ่อแม่นำมาซึ่งภัยพิบัติ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนำมาซึ่งภัยพิบัติ ปล้นยิงชิงทรัพย์นำมาซึ่งภัยพิบัติ พูดโกหกหลอกลวงนำมาซึ่งภัยพิบัติ มักมากในกามนำมาซึ่งภัยพิบัติ เสพสุรายาเสพติดนำมาซึ่งภัยพิบัติ ผิดศีลไม่เกรงกลัวบาปนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำลายศาสนาลบหลู่คำสอนนำมาซึ่งภัยพิบัติ เหยียบย่ำหนังสือธรรมคัมภีร์นำมาซึ่งภัยพิบัติ ใจดำอำมหิตนำมาซึ่งภัยพิบัติ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นำมาซึ่งภัยพิบัติ ใช้เล่ห์กลอุบายคดโกงนำมาซึ่งภัยพิบัติ ปลอมแปลงสินค้านำมาซึ่งภัยพิบัติ ค้าขายเอาเปรียบผู้ซื้อนำมาซึ่งภัยพิบัติ หลอกลวงต้มตุ๋นนำมาซึ่งภัยพิบัติ พูดหยาบคายด่าพ่อล่อแม่นำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำร้ายผู้มีพระคุณนำมาซึ่งภัยพิบัติ ใส่ร้ายป้ายสีนำมาซึ่งภัยพิบัติ อารมณ์ร้อนโมโหร้ายนำมาซึ่งภัยพิบัติ วิพากษ์วิจารณ์ติฉินนินทานำมาซึ่งภัยพิบัติ นอกใจภรรยาคบชู้นำมาซึ่งภัยพิบัติ ยุแยงให้เกิดความแตกแยกนำมาซึ่งภัยพิบัติ พี่น้องไม่ปรองดองนำมาซึ่งภัยพิบัติ แต่ความสามัคคีนำมาซึ่งภัยพิบัติ ยุยงส่งเสริมให้มีการฟ้องคดีนำมาซึ่งภัยพิบัติ หน้าไหว้หลังหลอกนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทรยศหักหลังนำมาซึ่งภัยพิบัติ ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทุจริตคอร์รัปชันนำมาซึ่งภัยพิบัติ โกงกินรับสินบนนำมาซึ่งภัยพิบัติ แย่งชิงอำนาจกันเป็นใหญ่นำมาซึ่งภัยพิบัติ ประจบสอพลอนำมาซึ่งภัยพิบัติ คอยกลั่นแกล้งจับผิดนำมาซึ่งภัยพิบัติ นักเลงอันธพาลนำมาซึ่งภัยพิบัติ รีดไถซ้ำเติมผู้ตกยากนำมาซึ่งภัยพิบัติ เชิดชูคนรวยรังเกียจคนจนนำมาซึ่งภัยพิบัติ เห็นคนทุกข์ยากไม่ช่วยเหลือนำมาซึ่งภัยพิบัติ แล้งน้ำใจไร้ความปราณีนำมาซึ่งภัยพิบัติ อิจฉาริษยานำมาซึ่งภัยพิบัติ เห็นคนอื่นได้ดีคิดทำลายนำมาซึ่งภัยพิบัติ เกลียดชังอาฆาตแค้นนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำคุณไสยมนต์ดำนำมาซึ่งภัยพิบัติ ใช้วิชาอาคมทำลายนำมาซึ่งภัยพิบัติ ตัดไม้ทำลายป่านำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำลายศาสนสถานโบราณวัตถุนำมาซึ่งภัยพิบัติ กินทิ้งกินขว้างนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำลายศาสนสถานนำมาซึ่งความวิบัติ ข่มเหงรังแกผู้อ่อนแอนำมาซึ่งภัยพิบัติ เนรคุณไม่สำนึกบุญคุณนำมาซึ่งภัยพิบัติ เสี้ยมสอนให้คนทำผิดนำมาซึ่งภัยพิบัติ ทำผิดไม่แก้ไขนำมาซึ่งภัยพิบัติ ไม่มีสัมมาคารวะนำมาซึ่งภัยพิบัติ ไม่ย้อนมองสองตนนำมาซึ่งภัยพิบัติ เย่อหยิ่งทะนงตนนำมาซึ่งภัยพิบัติ ประกอบมิจฉาชีพนำมาซึ่งภัยพิบัติ โลกมนุษย์ใหญ่จึงตกต่ำ พระโอวาทหนึ่งในแปดเซียน หันเซียงจือ ทำไมโลกมนุษย์ถึงตกต่ำ ถึงเลวทรามและเสื่อมทรามลง เพราะใครเป็นคนทำล่ะ เพราะคนมันยุ่งเหยิง มันไม่มีจิตใจใฝ่ธรรม มันไม่มีจิตใจแห่งธรรมะ ทำอะไรออกมาก็กลายเป็นอธรรมไปเสียหมด มันจึงมีข่าวร้ายๆออกมาในปัจจุบันนี้ ใช่ไม่ใช่ ถ้าหากทุกคนศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม เข้าใจธรรม ทุกคนก็จะมีจิตแห่งธรรม สุขสันต์แล้วก็สบายใจ เพราะเราสามารถนำธรรมะที่เราได้ศึกษานั้นมาเป็นอาหารของจิตได้ ในยามทุกข์กังวล เราก็จะไม่กล้าทำสิ่งที่เลว สิ่งที่ไม่ดี